สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel FolkFeelGood กับทุก <laughs> กับ Channel ที่ทุกท่านดูแล้วทุกท่านจะรู้สึก Feel Good นะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับคอนเทนต์รีวิวและ recheck รองเท้าอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะนะครับก่อนที่เรา <coughs> จะไปดูการรีวิวและ recheck รองเท้านะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Channel FolkFeelGood แล้วก็ใครที่อยากได้รองเท้าสวยๆนะครับ ไปช็อปกันได้ที่เพจ เก้าสิบเก้า เอช นะครับใน Facebook แล้วก็ใครที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นี่นะครับ ก็ไปช็อปกันได้ที่ ไอ จี นะครับ เก้าสิบเก้า h underscore clothing นะครับผม โอเคครับ วันนี้เราจะมาเช็ค Air Force One หรือรองเท้ารุ่นอะไรนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ไป มาเลยครับนะครับสำหรับรองเท้าที่เราจะ recheck ในวันนี้นะครับ คือรองเท้า Nike Air Force One นะครับ ชื่อรุ่นของมันก็คือนะครับ Nike Air Force One เอ็น บี เอ Pack นะครับ นี่นะครับ สีขาวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ Air Force One เอ็น บี เอ Pack นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะมาดู detail ก่อนที่การรีวิวนั่นเองนะครับ detail ของคู่นี้นะครับผม Colorway ของมันนะครับ จะเป็นสีขาวนะ ตัด swoosh Nike สีดำนะครับนะ ตรงนี้สีขาวเป็นหนังแท้นะครับ ดูเป็นหนังนี้เลยนะ ตัด swoosh Nike สีดำนะครับ เป็น swoosh เล็กเป็นแบบเสียงวันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เป็นแบบเป็นรอบขอบชิดด้วย swoosh ขอบสีดำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่เชื่อมระหว่าง upper และพื้นนะครับ เป็นผ้าสีขาวและสีดำนั่นเองนะครับผม ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ดูผมให้ดูด้านในนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมคล้ายๆกันนะครับ swoosh สีดำเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ส้นท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ็น บี เอ เห็นไหมนี่นะครับ มีรูปนักบาสนะ ถ้าเรา อันนี้เป็นโฮโลแกรมนะครับ ถ้าเราแบบขยับหรือเปลี่ยนมุมมองนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะจะเปลี่ยนไงวะเนี่ย เออ นี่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 นะครับ เวลาเรากดลงไปหรือแบบเราขยับมุมอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็น เอ็น บี เอ นะครับนะ ก็ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ เชือกสีดำนี่นะครับ เชือกสีดำตัดขาวนะ เชือกเดิมมันสวยมากๆนะครับ นี่ก็คือภายนอกและ detail ของ Nike Air Force One เอ็น บี เอ Pack นะครับ ต่อไปรีวิวเสร็จแล้วเรามา recheck กันนะครับ เรามาดูกันว่าของแท้ Nike Air Force One เอ็น บี เอ Pack มีลักษณะยังไงบ้างนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกมาในหลายคลิปนะครับว่า <coughs> Nike เนี่ยมีวิธีเช็คอยู่นะครับ หลักๆเลยมีประมาณสามที่นะครับหนึ่งคือป้ายไซส์นะครับหนึ่งคือป้ายไซส์นะครับ ป้ายไซส์อยู่ข้างในนะครับสองคือรอยเย็บใต้ soft นะครับผม สามก็ detail อื่นๆรวมนะครับ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าอะไร detail ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับรุ่นของรองเท้าด้วยนะครับ รุ่นรองเท้าเช่นอันเนี้ยเป็น Air Force One อาจจะเป็น Air Jordan Air Jordan สี่ หรือ Dunk High Dunk Low อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นด้วย แต่หลักๆเราดู หนึ่ง สอง นะครับ ป้ายแล้วก็รอยเย็บใต้ soft นั่นเองนะครับ แล้วผมจะมาสอนไม่ใช่สอนจะมาบอกเคล็ดลับการดู Air Force One ง่ายๆด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเราจับเราเห็นเรารู้เลยว่าอาจจะแท้แล้วนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดู เอ็น บี เอ Air Force One เอ็น บี เอ คู่นี้กันนะครับ ว่า ของแท้นั้นเป็นยังไงนะครับโอเคเราเอามาแค่ข้างเดียวก่อนนะอันดับแรกเรามาดูภายในครับเดี๋ยวผมดึง soft ให้ดูนะครับเป็นมือสองนะครับนี่นะครับนี่นะครับ soft เป็นแบบนี้นะครับโอเคตับตับต่อไปนะครับเรามาดูรอยเย็บนะครับก็เดี๋ยวให้ดูรอยเย็บในวิดีโอด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นรูปให้นะครับอ่าดูรอยเย็บใต้ soft ฮะเห็นไหมครับนี่ครับรอยเย็บใต้ soft ของ NBA Pack คู่นี้นะครับใต้ soft เป็นสำลีนะ เป็นสำลีแข็งๆนะครับรอยเย็บสีแดงนะ นะครับ อ่ะคงจะเห็นกันแล้วนะครับเพราะว่าผมขึ้นรูปให้นะต่อไปนะครับเป็นป้ายไซส์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ด้านข้างนะครับผมเรามาดูรายละเอียดป้ายไซส์กันนะครับป้ายไซส์รหัสของมันคือ เอ เจ เจ็ดเจ็ดสี่แปด หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนี่คือป้ายไซส์ของ Nike NBA Pack นะครับรายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้ตัวฟอนต์นะครับตัวเลขไซส์แล้วก็ตัวเลขที่บอกไซส์ว่า ยู เอส ยู เค อี ยู อาร์ หรือเซนติเมตรนั่นเองนะครับก็รายละเอียดป้ายก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับหนึ่งและสองเรารู้ไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราดูอะไรบ้าง soft เอ้ยรอยเย็บใต้ soft แล้วก็ป้ายไซส์นะครับต่อไปวิธีดูอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการดู Air Force One หรือ Nike Dunk นะครับหรือ Nike Air Jordan อะไรประมาณนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปดูสมัยผมแบบรีวิวแรกๆเลยนะครับแบบกระโปกเลยนะนะครับผมก็จะบอกว่าเนี่ยวิธีการดูมีอยู่สี่วิธีหนึ่งก็คือรอยเย็บสองป้ายไซส์สามที่ล็อกคอนี่นวมส้นหลังนั่นเองนะครับสี่นี่นะครับเราจะมาดูตรงนี้ ลิ้นนะครับแต่วันนี้ผมจะเอาสิ่งที่เราเจอมากก็คือวิธีนี้ครับที่ล็อกข้อหลังส้นตรงนี้นะครับผมเราลองบีบดูนะครับ Air Force วัน หรือ Air Jordan วัน Dunk นะครับแทบจะทุกรุ่นนะผมว่าแทบจะทุกรุ่นแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับนะทั้งแบบงานกล่องงานมือสองนะครับที่เป็นของแท้นะตรงนี้หลังตรงนี้จะแข็งนะครับบีบไม่ลงนะถ้าที่ผมจับของปลอมมาหลังมันจะแบบยุบยวบนะครับหรือถ้าเป็นของปลอมเกรดดีๆอาจจะแบบอาจจะแข็งขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้มันแข็งมากเดี๋ยวผมบีบให้ดูนะว่ามันแข็งขนาดไหนนะครับมาดูนะครับนี่เห็นไหมข้างหลังเออนี่นะครับดูผมจะบีบให้ดู นี่นะครับบีบแทบไม่ลงอ่ะนะครับทุกคนดันนี้แบบไม่ได้เลยนะนี่นะครับ แน่นมากนะ บีบไม่ได้เลยนะครับดูครับ นี่แทบไม่ยุบเลยนะแทบไม่ยวบนะครับนี่คือ คุณสมบัติของของแท้นะครับถ้าใครมีของแท้นะครับงานกล่องก็ได้หรืองานที่คุณซื้อมาจากช็อปอ่ะคุณลองไปบีบดูเช่นพวก Nike Air Force One Nike Dunk หรือ Nike Air Jordan อย่างนี้นะครับไปบีบดูว่ามันแข็งจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะครับแต่ผมก็ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ทุกรุ่นนะบางรุ่นแบบถ้าเป็นรุ่นของแบบเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบีบได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Nike Air Force One NBA Pack White นะครับ White Back สีขาวนะครับผมรีวิวประมาณนี้ reject อ่า recheck ประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Channel FolkFeelGood นะครับและใครที่อยากได้ Nike Air Force One NBA Pack สีขาวแบบนี้นะครับไปช็อปได้ที่เพจ เก้าสิบเก้า เอช ใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ ใครที่อยากได้เสื้อแบบนี้โปรโมทเช่นเคยนะครับเจอกันได้ที่ เก้าสิบเก้า h underscore clothing ใน ไอ จี นะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ